สวัสดีครับวันนี้ผมพามารีวิว วิทยุ FM นะครับ Aconetics นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาให้คุณแม่ผมใช้นะครับ คุณแม่ผม ท่าน เปิด YouTube ไม่เป็นนะครับเปิด YouTube ดูลูกทุ่งดูกันตึมอะไรไม่เป็นนะครับดูเป็นแต่ ไมค์ทองคำนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาให้นะครับ เป็นวิทยุ FM นะครับไว้ฟัง แทนการเล่นมือถือนะครับ มือถือก็ซื้อสมาร์ทโฟนไว้ให้ก็เล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้มาแกะกล่องดูภายในกล่องกันนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างแพงเลยนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ700กว่าบาทนะครับ ถ้า เป็นวิทยุธานินก็อยู่ประมาณ500นะครับ500อันนี้ก็แพงกว่าธานินตั้ง200นะครับ แต่รุ่นที่เทียบเท่ากับธานินจะเป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะครับตัวลำโพง4นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตัวลำโพง5นิ้วนะครับ ก็อยากได้แบบใหญ่ๆนะครับจริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้นะครับแต่พอดีมันมีถึงแค่รุ่นนี้นะครับ วัสดุดูแข็งแรงทนทานนะครับดูดีไซน์สวยนะครับดูไปย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับ ก็เหมาะกับการเอามาวางแต่งห้องก็พอได้นะครับ ดีไซน์โบราณดีนะครับ อันนี้เป็น ตัวเล่น MP3 นะครับตรงนี้เป็นตัวสลับโหมดนะครับโหมด MP3 ใส่ micro SD ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหูหิ้วแบบยางนะครับก็ ดึงเก็บดึงมาหิ้วได้นะครับตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับ ตัวด้านหลังจะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ในตัวแล้วก็ใส่ถ่านได้นะครับแล้วก็เสียบไฟบ้านได้ด้วยนะครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับก็คือแค่เสียบไฟบ้านนะเดี๋ยวมันก็ชาร์จของมันเองนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อถ่านมาใส่ก็ได้นะครับ ถ่านนี้คือไว้เป็นคล้ายๆกับแบตสำรองอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราเอาไป เลี้ยงวัวอยู่ทุ่งนานะครับก็ พกถ่านไปด้วยนะครับก็เวลาแบตหมดก็ใส่ถ่านเพิ่มนะครับก็ฟังได้ยาวนานขึ้นนะครับ แต่แบตเตอรี่ก็ฟังได้ยาวนานพอสมควรนะครับ อันนี้ผมมารีวิวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ตัวสลับโหมดนะครับ FM AM นะครับ ก่อนที่จะไปส่งต่อให้แม่นะครับ
ดมบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด
อันนี้นะครับผู้ช่วยฟังนะครับ
น่าชม
หมายังตื่นเต้นนะครับ ได้ฟังวิทยุนะครับ แล้วแม่จะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ ดู ไปส่งต่อให้แม่กันนะครับ
บรรเทาอาการไอให้คนรัก
รีวิววิทยุ
เองค่ะ
หมดแน่หมดแน่ครับที่มี
ได้ฟังแล้ว อดฟังมานาน
เบิกมือ
ได้คือพอดี
กิเมียนเบ็ดโน
เมียนเบ็ด
ก็เบิกว่าเบิกเกือบเลย
วิลโม FM ท่านอันนี้ FM ให้
นี่นั่น
FM FM ตกข้างนอกกี่มอด FM เตตุรอยกี่มอดน้อย FM เฮ้ย
และส่วนหนึ่งก็มีกลุ่มชาติพันธุ์
ตุ้มขบวนสายเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคน